ซื้อของออนไลน์ครับโดนหลอกโดนโกง คดีอาญานะครับเป็นเพจชื่ออะไรจะมีขั้นตอนยังไงที่จะทำให้ได้เงินคืนนะครับนะ
หนึ่งเก้าตรงเนี้ยค่ะพี่
อ๋อหมายเลขบัญชีเก้าหนึ่งเก้าเป็นบัญชีออนไลน์
ใช่ เป็นบัญชีออนไลน์
โอ้ มีกล่องสุ่มนะฮะผมถึงมีข้อมูลได้มากแล้วก็ชัดเจนแล้วก็เป็นข้อมูลที่ ละเอียดแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับเพราะว่าผมลงไปติดตามเองนะครับเอ่อรู้เอาไว้ว่ามันมีเทคนิคการดูมิจฉาชีพแล้วก็ให้พึงระวังไว้เสมอเลยว่า ฝากช่องความสุขสนุกทุกวันด้วยนะครับ ผมความสุขนะครับวันนี้มีคลิปเด็ดอีกแล้วนะครับโดนหลอกโดนโกง คดีอาญานะครับพอดีคนใกล้ตัวผมนะครับซื้อของออนไลน์ครับนะครับทีนี้ซื้อของแล้วไม่ได้ของครับโอนตังไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเอ่อเข้าไปอยู่ ในเพจเพจหนึ่งแต่เป็นเพจหลอกครับหลอกให้เหมือนกับเพจของบริษัทใหญ่เลยครับแต่ไม่ใช่เพจจริงๆครับเป็นเพจที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วเขาสร้างขึ้นมาหลายเพจด้วยเดี๋ยววันนี้ครับผมจะให้ไปดูเลยครับว่าเป็นเพจชื่ออะไรนะครับ แล้วก็คนใกล้ตัวผมคนนี้เขาไปซื้อของแล้วทีนี้โอนตังไป ผลลัพธ์เป็นไงครับไม่ส่งของมาแต่ครับแต่อะไรรู้ไหมครับแต่มีเงื่อนไขแล้วก็มีให้จับรางวัลเดี๋ยวดูนะครับเทคนิคของเขาเดี๋ยวผมจะพาแต่เป็นเป็นข้อมูลจริงแล้วก็จะมีขั้นตอนยังไงที่จะทำให้ได้เงินคืนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับติดตามตอนต่อไปครับ
โฆษณาของ Facebook
อืม
เราสนใจเรื่องอะไรเขาจะส่งมาให้เราเยอะมากเลยอ่ะเห็นมันส่งมา สามสี่ ร้านมีชื่อร้านมีอะไรเราก็เลยไม่ได้ไปเช็คว่าของจริงหรือของปลอมอะไรต่างๆเราก็ดูแค่
แต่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 หน้าเพจนี่เหมือนเหมือนปกติเลยเหรอ
ก็หน้าเพจปกติแต่ว่าเนี่ยพอเราดูเราสนใจเรื่องอะไรก็แล้วซึ่งอันเนี้ยเพจปลอมเพราะอะไรเพราะเพจจริงๆเนี่ย
ครับ อ่าชื่อชื่อ
ชื่อร้านอะไรเหมือนของจริงหมดแต่แล้วก็มีผู้ติดตามหลักแสนแต่ของเขาผู้กันหลักพัน
โอ้โห อ๋อสองสองพันห้าอ๋อ
แล้วพอส่งมาอีก
อ๋อเขาบล็อกเราไปแล้ว
อันนี้ก็น่าจะของปลอมด้วยน่าจะเป็นเจ้าเดียวกันแต่ทำเป็นหลายๆร้านขึ้นมา
อ๋อสีเหลืองนะ
ร้านพวกนี้เป็นร้านที่มีตัวตนจริงแต่เขาก๊อปปี้มาธนาคารเนี่ยว่าปลอมง่าย
อ่า อ่า อ๋อ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวผมบอกทีหลัง
คือส่งมาเวลาเดียวกันทำให้เราคิดว่าแต่ละร้านเนี่ยมันคงอ๋อสงสัยของมันราคาแบบนี้เหมือนกันมีแล้วเนี่ย
อ่าอื ม
เขาจะมีเม้นต์กันทั้งนั้นเนี่ยเม้นต์กันเป็นเป็นพันเม้นต์น่ะแล้วเม้นต์เม้นต์เนี่ยร้านนี้ดีจริงๆครับสั่งมาแล้วเจ้านี้ซื้อประจำมีของแถมให้ตลอด
อืม อืมโอ้
ทำให้คนอ่ะสั่งซื้อคนโดนหลอกเยอะมากๆตอนนี้ซื้อของในเฟซเนี่ยต้องคอยระวังกัน
เดี๋ยวขอดูหน้าปกนิดหนึ่งเออขอดูหน้านิดหนึ่งอ๋อเมลอนนะฮะเมลอนนะ
ใช่ สนใจอันนี้อ่าเรียบร้อยเขาก็ส่งรายละเอียดมาให้มีซิมตัวไหนบ้างหลังจากนั้นก็ให้โอนเงินเข้าบัญชี
ครับ ครับ ครับ
พอเราโอนเสร็จเรียบร้อยพอหลังจากนั้นแล้วก็ทำเหมือนร้านค้าทั่วไปปกติแต่ผิดปกติตรงที่เนี่ยอีกสักพักหนึ่งมีการส่งมาว่า
ครับมีการตอบ
มีกล่องสุ่ม
อื
สนใจไหม
มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คือจะหลอกเราอีกรอบนึงอะค่ะถ้าเกิดเราสนเราเกิดมีความโลภขึ้นมาแล้วเราสุ่มไปแล้วแล้วเกิดเราได้ iPhone
อืม อืม จะต้องโอนตังไปอีกอืมต้องโอนตัง
เราอย่างอย่างน้อย iPhone เครื่องนึงก็สี่ห้าหมื่นใช่ไหมคะแปดเปอร์เซ็นต์ก็ต้องเสียอีกสี่ห้าพันอะ
อ่า สี่ห้าพัน
ใช่ไหมคะพอมีกล่องสุ่มมาแล้วเขาบอกว่าส่งแบบไหนให้เรารับเราจะสุ่มแบบไหนเขามีลิงก์ให้ด้วยนะ
ใช่ อันนี้คือรอบสองอันนี้คือรอบสองโกงรอบสอง
ใช่โกงจะโกงรอบสองแล้วอีกแต่เราผิดปกติแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
โหยถ้าร้านค้าทั่วไปเราไม่เคยซื้อของแล้วมีแบบนี้กล่องสุ่ม
อืม
แล้วไม่มีส่งลิงก์มาให้เราจับรางวัลสงสัยจะกลัวจะโดนดูดเงินอีก
อืมอืม
เราก็เลยคิดว่าสงสัยแย่ละคงโดนหลอกแน่ๆ
อืมอันนี้คือรอบสองแล้วอืม
เราก็เลยไปเช็ค กับในร้านว่าร้านนี้มีร้านตัวตนจริงไหมอะไรไหม
แต่ของยังไม่ส่งมาเลย
ไม่ค่ะวันเดียวกันเนี่ยเราก็เลยเราก็เลยเช็คพอเช็คเสร็จเราโทรไปที่เมลอนตัวจริงเขาบอกว่าคุณโดนหลอกแล้ว
อืม
ไม่ใช่ละแล้วเราก็เลยเราเลยเลยแกล้งบอกว่าเออรบกวนส่งด่วนได้ไหมเดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่มอีกสองซิมนะ
อืม อืม
เราก็เลยบอกเขาไปเผื่อเขาจะตอบเราบ้าง
อืม
เขาบล็อกเราแล้วค่ะ
เขาบอกเราแล้ว
วันนี้เนี่ยถ้าเรามาดูจริงๆนะเราผิดปกติหลายอย่างหนึ่งเนี่ยการเม้นของเขาเนี่ยมันมีเม้นแต่ดีๆเยอะเกินไปเม้นเป็นเป็นพันน่ะแล้วเม้นว่าเจ้าของแล้วแล้วดีทุกอันแล้วมีรูปด้วยถ้าเราซื้อของเนี่ยเราต้องพยายามเช็คราคาก่อนน่ะของเราอย่าเน้นกับของถูกหรืออะไรเงี้ยเขาอะนี่เราคิดว่าเขาอาจจะเป็นเจ้าใหญ่แล้วอาจจะได้มาในราคาพิเศษหรือเปล่าเลยมาทำโปรก็ได้เพราะว่ามันเพราะว่าเราก็เลยคิดไปแง่บวกอีกเพราะเห็นมันมีสามสี่ร้านที่ทำเหมือนกัน
เป็นพัน อืม อืม เหมือนกันเลย
แต่จริงๆแล้วสามสี่เพจเนี่ยน่าจะเป็นเพจปลอมทั้งหมด
อืม
เอาชื่อของบริษัทเขาเนี่ยไป search ไป
โทร
search อีกที หนึ่งไป
search search แล้วก็โทร
search แล้วก็ลองโทรดูว่ามันเป็นร้านจริงๆหรือเปล่าถ้าของเขาเนี่ยจะโอนแค่ชื่อชื่อในนามบริษัทร้านเท่านั้น
ครับ
ไม่ได้โอนชื่อส่วนตัว
ทีนี้โดนหลอกแล้วทำยังไงต่อนะครับถึงเราจะได้เงินคืนนะครับตรงนี้เด็ดครับนะ
เราก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
ครับ
ซึ่งสถานีตำรวจเนี่ยถ้าเราโดนที่สาเราสามารถไปแจ้งความได้ทุกสอนอเลยหรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถไปที่แจ้งทางอินเทอร์เน็ตก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
แต่ว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขที่ต่างกันนิดนึง ถ้าถ้าเกิดต้องมีการ ขึ้นศาลหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าเราแจ้งในพื้นที่ของเราเราก็จะไปในในในพื้นที่ของเราใกล้ๆ
มันก็จะสะดวกกว่า
แต่ถ้าใช่แต่ถ้าเราแจ้งผ่านอินเทอร์เน็ตเราต้องไปส่วนกลางที่กรุงเทพเราต้องบอกเขาด้วยเราอ่ะไม่ใช่แค่ลงบันทึกประจำวันแต่เราอ่ะจะมาแจ้งความถ้าเราแจ้งความมันจะเป็นคดีอาญาว่าฉ้อโกง
อืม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 
แล้วเขาก็จะออกไปอายัดบัญชีธนาคารให้
อืมอืมอืม
ซึ่งเราก็อย่างดิฉันน่ะคือได้ไปไปแจ้งความเสร็จก็ได้ใบอายัดมา
อืม
พอได้ใบอายัดมาแล้วเนี่ยให้ไปติดต่อธนาคารได้ทุกสาขา เลยนะคะของธนาคารนั้นๆที่เราโอนเงินไป
อืม อืม อืมอืมอันนี้ใบแจ้งความ
จะเป็นบัญชีม้า
อันนี้ใบอายัดครับนะฮะ ชื่อบอกเลยครับคดีอาญา นะครับอันนี้สามารถยึดทรัพย์ได้เลยนะครับจะบอกเลยนะครับขอสำเนานะครับบัญชีเงินฝากธนาคารจุดๆๆๆนี่ของคุณ
สรัญญา
นะครับ
เป็น
นะฮะที่เราโอนเงินไป
ที่ลงไปที่บอกเป็นบัญชีม้าด้วย
นะครับ นะฮะรายการเคลื่อนไหวทางบัญชี statement ในวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้นี้นะครับขอทราบวันเวลานะครับและสถานที่กดเงินนะครับ นะครับเขาก็จะลงรายละเอียดมาเลยว่าตำรวจออกใบตรงนี้ให้ไปติดต่อกับธนาคารนะครับขอทราบหมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะครับในการติดต่อธุรกรรมนะฮะขอภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยในการถอนเงินนะครับอัตโนมัติแล้วก็กรณีโอนเงินผ่านทาง อินเทอร์เน็ตนะครับต่างๆขอทราบหมายเลขโทรศัพท์และก็เลข ไอ พี address นะครับ แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะข้อสุดท้ายคืออายัดเงินเป็นจำนวนเงินเท่านี้บาทนะครับถ้าเกิดว่าเข้าข่ายคดีอาญาก็สามารถยึดทรัพย์ได้เลยครับนะฮะตรงนี้เด็ดมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเอาใบแจ้งความพร้อมด้วย ใบอายัด บัญชีนะครับ พร้อมด้วยเงื่อนไขเจ็ดข้อตรงนั้นนะครับที่ผมกล่าวไปมาที่ธนาคารนะครับ เพราะว่าจะเอาข้อมูลตรงนี้ครับไปประกอบ สำนวนของตำรวจต่อไปในการยึดทรัพย์นะครับผมนะครับเดี๋ยวตามไปดูกัน
หนึ่งเก้าตรงเนี้ยค่ะพี่
ไหนนะ อ๋อหมายเลขบัญชีเก้าหนึ่งเก้าเป็นบัญชีออนไลน์
ใช่ เป็นบัญชีออนไลน์
โอ้
เพราะว่าตำรวจเขาก็บอกเหมือนกันเขาบอกว่า
โอเค ตอนนี้ผมมาติดต่อธนาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กดหมายเลขบัญชีนั้นในชื่อบุคคลที่เราโอนเงินไปตอนนี้คือข้อดีคือเขาอายัดแล้วอายัดตอนนี้เลยนะครับถ้าหากใครโดนปุ๊บเนี่ยให้รีบติดต่อแล้วก็ติดต่อธนาคารโดยตรง แล้วเขาอายัดบัญชีนั้นเลยถ้าเป็นคดีอาญาฉ้อโกงนะครับอายัดเลยนะครับตรงนี้เด็ดมากนะครับอันที่สองครับ บัญชีครับถ้าเกิดว่าเขาจะให้เราโอนเงินโอนเงินไปปลายทางสังเกตครับ หัวหัวหัวเลขครับเก้าหนึ่งเก้า บ่งบอกเลยครับว่าเปิดบัญชีผ่าน ทาง อออนไลน์เท่านั้น นะครับก็คือไม่ได้มาเปิดที่สาขาตรงนี้ให้ให้ระวังครับ หมายเลขบัญชีที่ขึ้นต้นด้วยเก้าหนึ่งเก้า แล้วก็ เป็นบัญชีของธนาคารสองสีนะครับนะครับ เป็นบัญชีที่เขาสามารถเปิดทางดิจิตอลได้นะครับตรงนี้อันตรายครับเพราะว่าเขาไม่ได้มาสแกนใบหน้า แล้วก็ไม่ได้มาแสดงตัวตน ที่สาขา สาขาธนาคารนะครับตรงนี้นะครับให้ทุกคนจำไว้ได้เลยครับเก้าหนึ่งเก้าขึ้นหน้าตรงนี้เขาก็บอกแล้วว่า เยอะเลยครับนะฮะมา มาเปิดเยอะมากแล้วก็ มายื่นคำร้องแล้วก็มาอายัดตรงนี้เยอะมากวันหนึ่งเนี่ย มีผู้เดือดร้อนเนี่ยในกรณีแบบนี้เยอะมากนี่ยังโชคดีนะใน เอ่อในคดีอันนี้ก็คือเงินเพียงแค่หลักพันบาทแต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นนะครับถ้าโดนหลักหมื่นหลักแสนและบางคนโดนหลักล้านแล้ว อันตรายมากครับบางครั้งแล้วมันเป็นสื่อปลอมตรงนี้เราต้องบอกบอกต่อๆกันนะครับแล้วก็อย่าได้หลงเชื่อหมายเลขพวกนี้นะครับหรือว่าเทคนิคต่างๆในการดูแบบนี้ที่ผมมาบอกเนี่ยครับ ให้เราเนี่ย ช่วยช่วยกันดูนิดหนึ่งจะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะครับถ้าเกิดโดนหลอกมากๆเข้าแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยครับถ้าโดนหลักหมื่นหลักแสนแล้วก็ทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ยนะครับ ตรงนี้นี่ครับผมว่ามันก็น่าสงสารเขาอยู่เหมือนกันถ้าเกิดไปตรวจสอบว่าในบัญชีมีเงินก็วงเงินที่เราเดือดร้อนไปนะครับไปอายัดนะครับนะฮะ ก็สามารถโอนกลับคืนกับเราได้เลยนะครับนี้นะครับ เด็ดเลยครับเดี๋ยวผมจะรอรอดูซิว่าเงินในบัญชีตรงนั้นนะครับของเขาเนี่ยเหลือไหมโอเคไหมครับส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีเหลือนะครับเพราะว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีที่ดำเนินการจริงนะครับแล้วก็เป็นบัญชีที่ เอ่อเขาก็ยังให้กับคนอื่นอยู่ทีนี้เราต้องรีบมาอายัดพอเราอายัดเร็วเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าในช่วงที่เรามาอายัดนะครับแล้วก็มีคนที่โอนเข้ามามีโอนคนโอนเงินเข้ามาเหมือนกับว่าเหมือนเราอะครับที่โดนหลอกอย่างนี้ครับที่โอนเงินเข้ามาถ้าเขาโอนเงินมาแล้วเราอายัดได้เร็วนะครับเขาก็ยังไม่สามารถไปปิดบัญชีก่อนหน้าเรานะครับเงินที่อยู่ในบัญชีตรงนั้นเราก็มีสิทธิ์ได้ถ้าวงเงินของเราน้อยๆถ้าหลักพันอย่างเงี้ยครับ นะครับมีสิทธิ์ได้ครับนะฮะ คดีตรงนี้นะครับ ผมได้ประสบการณ์อยู่ที่ว่าขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับก่อนที่เราจะซื้อของ นะครับในออนไลน์เนี่ยดูก่อนนะครับว่า เพจนั้นนะครับเป็นเพจจริงหรือเพจไม่จริงเพจปลอมหรือเปล่าจะเช็คยังไงครับ อันดับแรกเลยก็คือ เช็คหน้าเพจแล้วก็ติดต่อไปที่ต้นสังกัดครับ นะฮะจะเป็น Messenger หรือโทรศัพท์ก็แล้วแต่นะครับติดต่อไปที่ต้นสังกัดว่า หัวเพจตรงนี้ครับเป็นเพจของบริษัทของคุณหรือเปล่า นะครับ ตรงนี้ติดต่อได้ครับนะฮะพอเราติดต่อไปเขาจะบอกเลยครับว่าเราไม่มีโปรโมชั่นตรงนี้ นะครับอันที่สองนะฮะให้ดูหน้าเพจนะถ้าโปรโมชั่นเยอะๆเนี่ยบริษัทใหญ่ๆเขาไม่ได้โปรโมชั่นเยอะขนาดนี้แหละครับโปรโมชั่นแบบ ยั่ว ยั่วยั่วการซื้อขายมากนะครับที่ผิดปกติอะครับนะฮะอันที่สองนะครับอันที่สาม ไปดูเอ่อคอมเมนต์นะครับ ของเขาเนี่ยมาเป็นพันคอมเมนต์เลยฮะแต่คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ดีหมดเลยผิดปกติครับนะฮะคอมเมนต์บริษัทก็ไม่ได้ว่า ขนาดนั้นนะฮะจะต้องมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคอมเมนต์เลยเหรอ บางคอมเมนต์ก็ต้องมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับแต่ว่าพอคอมเมนต์ดีๆมันก็ทำให้เราเออหลงเชื่อไปนะฮะอันนี้อันที่สาม อีกอันนึง อันที่สี่นะครับถ้าเกิดว่าเราโอนตังไป แต่ว่าเป็นชื่อบุคคลครับ ปกติแล้วเนี่ยเราซื้อกับบริษัทมันต้องเป็นชื่อของ บริษัทไม่ใช่บุคคลธรรมดา นะฮะน่าจะเป็นชื่อของนิติบุคคลนะครับอันนี้เป็นชื่อของบุคคลธรรมดา นะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นชื่อของบุคคลแล้วทำไมชื่อบุคคลเนี่ยแปลกๆนะฮะนามสกุลไม่ใช่เป็นนามสกุล เหมือนเอ่อเหมือนคน เหมือนคนที่เอ่อเหมือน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 นามสกุลในเมืองอ่ะแต่เป็นนามสกุลเหมือนอยู่บนเขาอ่ะนะฮะที่เช่น อิงจิหรือนามสกุลอะไรนะโชฟุหรืออะไรอย่างเงี้ยครับนามสกุลที่มันแปลกๆอ่ะที่มันแบบไม่น่าไม่น่าสมเหตุสมผลนะฮะ อันเนี้ยพึงระวังไปนิดนึง อีกอันนึงครับ ตอนที่ก่อนที่จะโอนไปถ้าเป็น สีธนาคารสองสีอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือว่าธนาคารอันนี้นะครับเขา เอ่อเปิดให้เปิดบัญชีทางออนไลน์ได้ง่าย กว่าธนาคารอื่นๆครับนะฮะมันก็เลยทำให้ มิจฉาชีพครับไปเปิดบัญชีของธนาคารเนี้ย ซะส่วนใหญ่นะครับหนึ่งสีธนาคาร สองนะครับ ตัวเลขครับที่จะให้โอนบัญชีครับถ้าขึ้นต้นด้วยเก้าหนึ่งเก้าพึงระวังไว้เลยครับ ไอเนี่ยครับเป็นบัญชีหน้าม้าครับเป็นบัญชีหลอกเพราะว่าเขาไปเอาบัตรประชาชนเนี่ยของใครไม่รู้มานะครับแล้วก็มาเปิดบัญชี นะครับอาจจะไปหยิบบัตรประชาชนของใครมาแล้วมาเปิดบัญชีเปิดบัญชีทางออนไลน์เปิดง่ายครับตอนนี้ครับ นะฮะ อีกกรณีหนึ่งถ้าเราโอนตังไปแล้วอ่ะโอนตังไปแล้วเอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ว่าเราโดนหลอกนะครับ ก็คือโอนตังไปแล้วครับแล้วเขาก็ยังมีโปรโมชั่นต่อมาอีกก๊อกสอง นะครับเอ่อของกรณีนี้ก็คือมีกล่องสุ่มครับ มีกล่องสุ่มนะฮะว่าเราจะได้ iPhone นะครับแล้วก็ให้เราจ่ายค่าแวตให้เราต้องจ่ายค่าแวตไปก่อนฟรีครับฟรีแต่ว่าเชื่อไหมครับค่าแวตก็ปาไปอีกเอ่อสี่ห้าพันอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะก็คือหลอกก๊อกสองถ้ามีหลอกก๊อกสองแบบนี้พึงระวังไว้เลยครับว่ามีสิทธิ์นะครับว่าจะโดนหลอก นะฮะอันที่สามเขาไม่ส่งของมาแน่นอนฮะถ้าโดนหลอกไม่ส่งของมาแน่นอนนะฮะแล้วทำไมครับบล็อกครับ บล็อกเราเลยเราก็ไปติดต่อเขาทำไมไม่ส่งของมาเขาบล็อกเลยครับ พอบล็อกปุ๊บก่อนที่จะบล็อกอะฮะ เราไปคอมเมนต์คอมเมนต์ไม่ดีบอกว่าเรายังไม่ได้ของเลยของคุณนี่เป็นคลิปปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาลบทิ้งหมดเลยฮะถ้าเขาลบทิ้ง ให้เราสังเกตไว้เลยว่าชัวร์แล้วโดนหลอกแน่นอนนะครับ อ่ะแล้วเรารู้แล้วว่าโดนหลอกทำไงต่อครับรีบเลยครับณวันนั้นอย่ารอช้ายี่สิบสี่ชั่วโมง รีบไปที่สน.เลยครับนะครับรีบไปที่ สถานีตำรวจไปทำไมครับไม่ได้ไปลงบันทึกประจำวันนะไปแจ้งความนะครับอย่างที่ผมบอกต้องไปแจ้งความเท่านั้น อย่านะครับไปถึงสถานีสถานีตำรวจแล้วไปเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังแล้วเสร็จแล้วบอกว่า มาลงบันทึกประจำวันไม่ได้นะครับอย่างนี้ตำรวจตำรวจทำอะไรไม่ได้นะครับพอเราไปแจ้งความปุ๊บแล้วยังไงครับตำรวจเขาก็จะร่างเลยครับแล้วก็จะมาดูเลยว่าคดีของเราเนี่ย จริงเท็จประการใดแต่ถ้าเกิดเป็นจริงในลักษณะนี้อย่างที่ผมบอกมีเข้าข่ายอย่างที่ผมบอกเป็นคดีอาญาครับไม่ได้ ไม่ได้เป็นคดีที่ลักทรัพย์หรือว่าเป็นคดีแพ่งทั่วๆไปถ้าเป็นคดีอาญานะครับก็คือ เราเอ่อเอ่อที่ศาลตำรวจครับตำรวจสามารถออกไปนะครับอายัดได้เลยนะครับ แล้วเขาก็จะมี เอกสารให้เราไปติดต่อกับทางธนาคารเพื่อที่จะทำเรื่องขอเอกสารกับสำสำนักงานใหญ่นะครับว่าจะขอรูปถ่ายของเขาจะขอรูปถ่ายว่ามาติดต่อธนาคารโดยตรงจะขอ เอ่อวันที่มาถอนเงินวันไหนพอดีกรณีนี้ครับเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวของผมผมถึงมีข้อมูลได้มากแล้วก็ชัดเจนแล้วก็เป็นข้อมูลที่ ละเอียดแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับเพราะว่าผมลงไปติดตามเองนะครับจนได้ เกร็ดเล็กๆแล้วก็เทคนิคในการดูจับผิดมิจฉาชีพนะครับอยู่หลายจุดตรงนี้นะครับผมอยากจะให้คนที่ไม่ทราบนะฮะจะได้ รู้เอาไว้ว่ามันมีเทคนิคการดูมิจฉาชีพแล้วก็ให้พึงระวังไว้เสมอเลยว่าถ้าเป็นกรณีที่เข้าข่ายแบบนี้ ให้ระวังเอาไว้นะครับโดยเฉพาะลูกหลานของเราที่เขายังไม่ทราบนะครับหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายแชร์ให้เขาหน่อยครับให้เขาได้ดูให้เขาได้รู้ว่าระวังนะตรงเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดโดนโกงไปแล้วจะเอาคืนได้ยังไงมีขั้นตอนยังไงนะครับ ผมว่ามันเป็น มันเป็นปัญหาสังคมนะครับปัญหาหนึ่งเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่แล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะลุกลามไปเรื่อยถ้าเราไม่ระวังหรือว่าถ้าเราไม่รู้เท่าทันนะครับบางทีนะเสียเงินหลักพันก็ยังไม่เท่าไหร่ถ้าเสียเงินหลักแสนหรือหลักล้านนะครับบางคนหมดตัวเลยนะครับ ช่วยบอกกันครับช่วยเหลือกันแล้วก็ หาข้อมูลดีๆนะครับเพื่อให้เขาได้ติดตามเอาเงินนั้นกลับคืนมานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ช่วยส่งต่อให้บุคคลที่เรารักที่เรารู้จักด้วยนะครับจะได้เป็นข้อมูลที่ดีเพื่อทุกคนอีกหลายๆคนจะได้ไม่ต้องโดนหลอกแบบนี้อีกนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ไม่
ช่วยกดไลค์ Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับฝากช่องความสุขสนุกทุกวันด้วยนะครับ